หัวน้ำพอได้อยู่พี่น้อง <laughs> ครับผม โอ้พอเต็มดีเท่าใดพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ เห็นว่าพี่น้องนี่ครับ ไรแม่มิม พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่ๆน้องๆกับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะหามิ้มพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องรถจอดปุ๊บนี่พี่ริมทางนี่พี่น้องมาหาจุกกอไผ่ก่อนนี่พี่น้องหนุ่มจักรพลัดถิ่นกันย่างอ้อมอ้อมกอไผ่น้ำพี่น้องเนาะ อ้อมไปก็ไม่เห็นมันกำลังจะมาสตาร์ทรถแล้วสังเกตว่าไม่เห็นมีแม่ มิ้มบินเข้าไปในกอไผ่ที่ใดอยู่มั่งนี่พี่น้องมองไม่เห็นพี่น้องแต่ห้างใหญ่อยู่พี่น้องไปครับว่ามันอยู่ไหนครับพี่น้องไปเบิ่งครับ คุณครับพี่น้อง อยู่ในกลางกอไผ่เลยพี่น้องนะ พอได้อยู่พี่น้องครับเอาเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะเขามีหัวน้ำบ่พี่น้องไปรุ่นน้ำกันครับผมไปครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ หางตายังดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยเจาะเข้าไปนะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับพี่น้องโอ้ยหลังใหญ่อยู่พี่น้อง รุ่นหัวน้ำพี่น้องว่ามันจะ โอ้มีอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง นี่ครับผมตัดครับผม พี่น้อง รุ่นหัวน้ำพี่น้องเนาะ หัวน้ำพอได้อยู่พี่น้อง <laughs> ครับผม โอ้พอเต็มดีเท่าใดพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ เก็บครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยฮ้อน หัวน้ำพอมีอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าหลายพี่น้อง โอ้เดือน5ปีนี้ <laughs> ยากเลยพี่น้องนะครับพอมีแต่ว่าไปปิดตาพี่น้อง หางกับพร้อมงามกับเอาหางไปฝากผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับหาต่อครับพี่น้อง เป็นกอไผ่ <laughs> เจียวเจียวเจียว เดี๋ยวครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังจากฝนตกนี่พี่น้อง นอกจากมิมจะไม่ค่อยมีหัวน้ำให้เราพี่น้อง นี่ตัวอันตรายเลยพี่น้อง หางมดแดงครับพี่น้อง นะครับ หลังจากฝนตกนี่รู้สึกว่ามดแดงนี่หลายเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ไปทางไหนก็ไม่เจอแต่หางมดแดงนะครับ มันมีหางมดแดงนี่มิมจะไม่ค่อยอยู่นะพี่น้องเพราะว่ามันจะกวนมันจะไปกวนหางมิมพี่น้อง มดนมจากพระทินมดไปป่าใดก็เจอแต่มดเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนจากหามีมาหามดเนาะพี่น้องมีใครบ่เนี่ยลองเบิ่งดิ อู้ ไข่ตรงเลยพี่น้อง อู้นะครับ นะครับพี่น้องไข่ตรงๆเลยพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ คุณนะ ไข่ตรงเลยพี่น้อง <laughs> อู้หาหมดสบเนาะพี่น้องไข่มดแดงเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้ตาอ่อนซ้อนโอ้หามีมตอนพี่น้องกัดแล้ว พี่น้อง เจอหางที่สองแล้วพี่น้อง รู้จะมีหัวหน้าเป็นรุ่นหัวหน้ากันพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เราขึ้นไปตัดเบิ้งพี่น้องว่ามีหัวหน้าบ่พี่น้องเห็นอุ่มๆอยู่พี่น้อง ครับผม โอ้หัวน้ำเต็มเลยพี่น้อง โดนตอดไปแม่หนึ่งตัวถุงมือเลยพี่น้องโอ้เจอแต่มิ้มดุพี่น้องช่วงนี้พี่น้องนะครับ ครั้งนี้หน่อย กำลังอ่อนหัวน้ำเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องเก็บครับ นะครับตอมหัวอยู่เนี่ยพี่น้อง ดูอะไร เก็บครับผม มานเหล็กในเราพี่น้องมือเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้แต่หางงามหลีพี่น้องคนนะครับ เหนื่อย นี่ฮะเห็นไหลอยู่พี่น้อง ทะลุถุงมือเลยไหม เห็นว่าพี่น้องนี่ครับ ไหลแม่มิ่ม ทะลุถุงมือพี่น้อง เอาเจียวอยู่พี่น้อง เฮ้ย บินตอมหัวอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห หัวน้ำแจ่มๆน่ากินเลยพี่น้องหางอ่อนๆเยี่ยมพี่น้องหาต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องยางมาเจอหางที่3แล้วครับพี่น้องนะครับ หางกับ พอๆกับหางที่2เมื่อกี้พี่น้อง แต่ว่าจะมีหัวหน้าบ่พี่น้องก็รุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมลองลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องขึ้นไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าจะมีหัวหน้าบ่พี่น้องไปครับผม โอ้ มีมาอยู่ไหมพี่น้อง แต่หัวหน้าปิดตาเพราะว่าปิดตาแม่งตัวเต็มเลยพี่น้องนะครับ ทั้งนี้หน่อยยังไม่ทันได้มีโตเลยพี่น้องแต่หัวหน้าเต็มเลยพี่น้อง อู้แต่ว่าปลานี่สุดยอดพี่น้องสองเดี๋ยวสองหังแล้วหังนี้หน่อย แต่หัวน้ำเต็มเลยพี่น้องนะครับ อู้ งามงามงาม เก็บครับผมเดี๋ยวซ่องกับแสงพระอาทิตย์พี่น้อง <laughs> ล้วนหลุดมืออีกครับพี่น้องเมื่อกี้ครับผม หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ยหังน้อย แต่หัวน้ำ จำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับผมหาต่อครับพี่น้อง โอ้โหน่ากินมากพี่น้องเลย เต็มทุก หลอดเลยพี่น้องเลย เต็มบ่ฉาบปูนบ่ติดปิดตาซื่อ เจ๋วเจ๋ว ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้องเลย ได้เนี่ยได้สามหังพี่น้องนี่ครับ หังใหญ่กับหัวน้ำก็ประมาณ 50% พี่น้อง 50-60% แต่หัวนังหน่อยสองหัวนี่เต็มเปี้ยเลยพี่น้องนะครับ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องมื้อนี้ครับบ่หมานหลายแล้วก็ ถือว่าหวานครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องหายากหาเย็นพี่น้องปีนี้ครับ นี่ครับ ผลงานครับผม ครับผม สำหรับการหามิมมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ กับปีนี้ถือว่าลากยากเดียนแสนสาหัสอยู่พี่น้องหามิมเนี่ยพี่น้องเพราะว่าป่ามันโดนทำร้ายหลายพี่น้องพวกพื้นที่ป่ารกร้างนี่เพิ่นก็เฮ็ดโคกหนูนาน้องเดียวไอ้ โคกหนองนาโมเดลไปแล้วพี่น้อง แล้วก็เพิ่นปรับพื้นที่แต่จังหวะนะพี่น้องเนาะมันได้อย่างก็ต้องเสียอย่างพี่น้อง <laughs> เขาก็บ่ได้ว่ากันนะพี่น้องเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้พื้นที่มีประโยชน์สูงสุดนะพี่น้องเนาะเป็นทฤษฎีใหม่นะพี่น้องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันจะหา คลิปต่อไปจะได้หลายกว่านี้บ่เพราะว่า หลังจากที่ฝนตกมาเนี่ยพี่น้องที่น่าย่านที่สุดคือมดแดงที่หนุ่มจากรัฐไทยเบิ่งพี่น้องมดแดงหลายอีหลีพี่น้องมุดไปทางไหนก็เจอแต่หางมดแดงพี่น้องแล้วคันหางมดแดงอยู่หลายนี่มิมมันก็จะบ่ค่อยอยู่พี่น้องเพราะมันจะกวนกันพี่น้องมันจะบ่ค่อยถือกัน ก็เจอแต่หางมดแดงพี่น้องลองเคลียร์เบิ่งเดี๋ยวหัวไอ้ ไข่ตรงเลยพี่น้องไข่มดแดงพี่น้อง หรือว่าจะเปลี่ยนมาหาไข่มดแดงดีนะพี่น้อง <laughs> หามิมบ่ค่อยมาเลยช่วงนี้สำหรับมื้อนี้หนุ่มจากรัฐประเทศขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มจากรัฐพลัดถิ่นในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพี่น้องอู้แมงวีนี่ก็ไหลพี่น้องเต็มตอมหน้าตอมตาพี่น้องเอ้ยจะเข้าตาอยู่เนี่ยสำหรับนี้หนุ่มจากรัฐพลัดถิ่นกราบลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มานๆครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย